ษายนลักษณะนิสัยฟังดีๆนะคะเดือนนี้จะเป็นคนที่มีพลังงานสูงค่ะ คิดบวกคิดดีคิดแบบจิตใจดีจริงใจชอบเรียนรู้แต่มีข้อเสียนิดนึงนะคะอ่ะดูดูตั้งแต่แรกนะเมษานะพลังงานสูงคิดบวกคิดดีความจำดีจริงใจชอบเรียนรู้แต่มีติ่งอยู่สิ่งหนึ่งคือ อารมณ์ร้อนมากคนเดือนเมษาใครเกิดเดือนเมษานะคะ คนเดือนเมษานะเป็นอย่างที่ครูบอกเลยทำอะไรก็จะมีพลังเหมือนสมมติว่าเริ่มจะทำอะไรหรือถ้าเขาทำอะไรเขาจะจริงจริงจังแล้วทำให้มันได้แล้วทำให้มันสำเร็จเขาจะเป็นคนแบบนี้แล้วเป็นคนไม่หักหลังคนทุกคนไม่นินทาไม่หักหลังไม่ว่าร้ายคิดดีคิดบวกใครทุกมาฉันจะปลอบประโลมเธอใครนินทากันอุ้ยมันไม่ดีนู่นนี่เขาจะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนี้ค่ะว่าเป็นคนที่แบบกล้าชนน่ะทุกคนกล้าพูดเพราะพลังงานเขาดีเขาจะไม่แบบ โอ้โอ้ นี่ไม่มีค่ะทุกคนเขาจะชนเลยเพราะเขาต้องเขาเป็นคนหวังดีกับคนแล้วคิดบวกสมมุติว่าลูกเขามีลูกสองคนลูกไฟกันอย่างเงี้ยเขาจะมีวิธีการจัดการให้ลูกสองคนไม่ช้ำแบบเนี้ยเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงเป็นคนอ ชอบชอบศึกษาเรียนรู้สมมุติเนาะ อ๋ออันนี้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ก็ฉันไม่รู้แล้วก็จะบอกว่าฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แบบเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนเดือนเมษา คนเดือนเมษาถ้าไม่รู้ตูต้องรู้นี่คือคนเดือนเมษา ตูต้องรู้อย่างเงี้ยค่ะคือไม่รู้อะไรต้องรู้อยากรู้อะไรต้องรู้อะทุกคนถ้าฉันอยากรู้เรื่องนี้ฉันต้องรู้ให้ได้นะคะแต่มีข้อเสียที่ครูบอกคนเกิดเดือนเมษายนอารมณ์ร้อนค่ะอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนเลยนะคะไม่ใช่เพราะว่าเออจริงๆแล้วเอาจริงเนาะเดือนมีส่วนนะคะเดือนเดือนนี้จริงๆใครก็รู้อยู่แล้วเป็นเดือนที่ร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์ของคนที่เกิดเดือนเมษาอันนี้ครูพูดส่วนใหญ่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยแม่หมอมั่วละอะไรอย่างนี้ทุกคนครูให้ไปสังเกตตัวเองค่ะนะคะให้ไปสังเกตตัวเองนะคะว่าเฮ้ยตรงไหมตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนให้ไปสังเกตนะคะ พออารมณ์ร้อนทุกคนคะหนึ่ง ให้ระวังนะบางทีพออารมณ์อะค่ะแล้วเราเป็นคนพลังงานสูงไงไฟได้ไฟอย่างเงี้ยทุกคน มันจะทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะคะเพราะเราอารมณ์ร้อนหรือ เราอาจจะทำให้คนใกล้ตัวเราเสียใจโดยเราไม่รู้ตัว แบบเราอาจจะแบบทำอะไรออกไปแล้วมาเสียใจทีหลังอะเข้าใจเนาะเพราะเขาเป็นคนจิตใจดีทุกคนคิดดีคิดบวกจริงใจแต่เขาใจร้อนไงมันจึงทำให้ไอ้ข้อดีทั้งหมดเนี่ยบางทีมันมันเป๋นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของคนเดือนเมษานะคะทุกคนง่ายเลยง่ายมากคนที่เกิดเดือนเมษานะคะทุกคนให้นั่งสมาธิขั้นต่ำเลยห้านาทีทุกวัน ง่ายอ่ะ ห้านาทีแค่หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะคะสักห้านาทีทุกคนแต่ทำทุกวัน บางคนอาจจะบอกทำทำไมไม่เห็นมีประโยชน์เชื่อครูค่ะ เพราะลมหายใจเนี่ยบางทีดูเหมือนไม่มีประโยชน์เนาะทุกคนแต่มันมีประโยชน์ที่สุดพอมันขาดไม่ได้ค่ะเราตาย ดูลมหายใจห้านาทีอย่างต่ำ แล้วเดี๋ยวต่อต่อไปมันจะมาเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีเองเลยทุกคน เองเลยเดี๋ยวมาเองเพราะฉะนั้นนะคะง่ายสุดเลยของคนเดือนเมษาเริ่มนั่งสมาธิทุกวันวันละห้านาทีห้ามขาดแล้วคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณอ่ะโอ้โหไม่ต้องไปดูดวงที่ไหนแล้วนะคะคือว่าดีคือดีทุกคน